ตัวแสดงหลัก นะก็คือสหรัฐอเมริกาที่จะสามารถกดดันให้เนทันยาฮูเนี่ยยอมรับในข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็เชื่อว่าบลิงเคนเนี่ยนะครับ ก็เกือบที่จะทำสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางอิหร่านอาจจะ ไม่โจมตีอิสราเอล ถ้าบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ทางสหรัฐอเมริกา ต้องการให้หยุดยิงเพราะไม่ต้องการ ให้บานปลาย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถหยุดยั้งอิสราเอลได้ แม้จะพยายามเสนอในเรื่องของหลักประกันทางความมั่นคงให้กับอิสราเอล คือถ้าอาหรับรวมตัวกันนะฮะแล้วก็สร้างความเป็นเอกภาพเนี่ยมันจะเป็นอีกแรงกดดันหนึ่งที่สำคัญ ที่สหรัฐอเมริกาจะต้องให้ความสำคัญมากๆ เพราะถ้าอาหรับพวกนี้เนี่ยมีความเป็นเอกภาพในการพยายามหยุดยั้งอิสราเอลแล้วเนี่ย นะฮะเมื่อนั้นเนี่ยแรงกดดันของอาหรับพวกนี้มันจะไปถึงอเมริกาด้วยนะว่าอเมริกาจะต้องเลือกระหว่างอิสราเอลหรือว่าอาหรับ แต่วันนี้อาหรับยังไม่ได้แสดงออกในลักษณะที่ว่านี้มากพอทำให้ผมคิดว่าแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่เต็มที่ด้วยเช่นกัน
ค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ ต่างฝ่ายก็ต่างมีเหตุผลอะไรแบบนี้ที่ที่จะหยุดยิงหรือไม่หยุดยิงอะไรใดๆก็ตามอยากทราบว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วอะค่ะการที่จะตกลงมีการตกลงเจรจาหยุดยิงมันโอกาสมันน้อยลงเยอะไหมคะอาจารย์หรือว่ามันยังพอมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไหมคะเพราะว่าหลายคนก็พอเห็นสถานการณ์มันดูเหมือนจะไม่มีท่าทีที่จะสิ้นสุดลงแบบนี้ก็กังวลว่าหรือว่าสุดท้ายแล้วเราจะหมดโอกาสในการที่จะก่อให้เกิดเจรจาหยุดยิงหรือเปล่าอาจารย์มองว่ายังไงคะ
คือเอ่อ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ตัวแสดงหลัก นะก็คือสหรัฐอเมริกา นะครับที่จะสามารถกดดันให้ เนทันยาฮูเนี่ย นะครับยอมรับในข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็เชื่อว่าบลิงเคนเนี่ยนะครับก็เกือบที่จะทำสำเร็จแล้วนะครับด้วยกับ การเสนอ นะข้อ ให้อิสราเอล นะครับ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า ในข้อเสนอนั้นเนี่ยนะครับในรายละเอียดเนี่ย อิสราเอล ยังยอมรับ นะฮะทั้งหมดไม่ได้ นะครับ สิ่งที่สำคัญนะฮะก็คืออย่างที่ผมเรียนว่า สหรัฐอเมริกาจะต้อง สร้างหลักประกันทางความมั่นคง ให้กับอิสราเอล นะจนอิสราเอลรู้สึกว่า ตัวเองมั่นคงปลอดภัย หรือ อย่างน้อย พร้อมมากๆสำหรับการทำสงครามในอนาคต ถ้ามันจะปะทุขึ้น ถูกไหมและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมคิดว่าทำไมอเมริกาถึงส่ง กองเรือไปขนาดนั้น และขายอาวุธให้อิสราเอลจำนวน มาก นะฮะแต่วันนี้ ปัญหาก็คือว่า แรงกดดัน นะครับหรือความพยายามของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันยังไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ ทางเนทันยาฮูเองยังมองว่าการจัดการกับ อิหร่าน นะครับรวมถึง จัดการกับฮิซบุลลอฮ์เนี่ย มันมันมัน มันเป็นสิ่งที่จำเป็นในมุมของอิสราเอล เราจึงเห็นอะไรครับเราจึงเห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่นานมานี้เนี่ย อิสราเอลเริ่มส่ง ทหารนะครับ เข้าไปในเลบานอน นะเปิดปฏิบัติการภาคพื้นเนี่ยเข้าไปในเลบานอนนะแต่ก็ถูก โจมตีโต้กลับมาอิสราเอลเองเนี่ย นะครับ ยังยังต้องการที่จะ ลุกต่อ ในการทำสงครามกับฮิซบุลลอฮ์ นะฮะยังไม่สน แนวทางของการ เจรจาหยุดยิง นะครับอย่างอย่างจริงจัง นะนี่คือนี่คือนี่คืออุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า วันนี้เนี่ย ทางอิหร่าน นะพร้อม นะครับที่อาจจะ ไม่โจมตีอิสราเอล ถ้าบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ทางสหรัฐอเมริกา นะต้องการให้หยุดยิง นะครับต้องการให้หยุดยิงเพราะไม่ต้องการ ให้บานปลายแต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่สามารถหยุดยั้งอิสราเอลได้ แม้จะพยายามเสนอในเรื่องของ หลักประกันทางความมั่นคงให้กับอิสราเอล นะครับกับอีกส่วนหนึ่ง ที่ผมคิดว่าสำคัญแต่ว่าเรายังไม่เห็น การ ขยับที่หนักแน่นพอก็คือ กลุ่มประเทศอาหรับ นะฮะแม้ว่าประชาชนคนอาหรับเนี่ย จะ ต่อต้านนะครับอิสราเอล จะพยายามหามาตรการในการ ลงโทษกดดันอิสราเอลด้วยการคว่ำบาตรสินค้าอิสราเอลอะไรต่างๆหรือสินค้าที่สนับสนุน อิสราเอลเนี่ยนะฮะ อาหรับในภาคประชาชนเนี่ยก็ ก็ ก็พยายามกันอยู่ นะแต่ว่าตัวของ รัฐบาลนะครับที่มีความสัมพันธ์กับ สหรัฐอเมริกาอย่างมากอย่างแนบชิดนะครับกันมานานเนี่ย ก็ ยังไม่ได้มีการ สร้างมาตรการร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมในการ กดดันให้อิสราเอลเนี่ย ยุติการหยุดยิงมีแต่เพียงการ ประณามการเรียกร้องอะไรต่างๆนานา นะครับแต่ยังไม่ได้ไปถึงขั้น รูปธรรมว่าถ้าอิสราเอลไม่หยุดขีดเส้นตายจะตามมาด้วย มาตรการอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการทางด้าน การแทรกแซง ทางทหาร คือถ้าอาหรับรวมตัวกันนะฮะแล้วก็สร้างความเป็น เอกภาพเนี่ยมันจะเป็นอีกแรงกดดันหนึ่งที่สำคัญ ที่สหรัฐอเมริกาจะต้อง ให้ความสำคัญมากๆนะเพราะอะไรฮะเพราะถ้าอาหรับพวกนี้เนี่ย นะครับ มีความเป็นเอกภาพในการ พยายามหยุดยั้งอิสราเอลแล้วเนี่ย นะฮะเมื่อนั้นเนี่ยแรงกดดันของอาหรับพวกนี้มันจะไปถึงอิสราเอลไปถึงอเมริกาด้วย นะว่าอเมริกาจะ ต้องเลือก ระหว่างอิสราเอลหรือว่าอาหรับ ใช่ไหมฮะแล้วแน่นอนทางอิสราเอลมากขึ้นแต่วันนี้ อาหรับยังไม่ได้แสดงออก ในลักษณะ ที่ที่ว่านี้มากพอ นะครับมันจึงมันจึง ทำให้ผมคิดว่าแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ยังไม่ ไม่เต็มที่ด้วยเช่นกัน
ค่ะอาจารย์พอดีเมื่อสักครู่ฝนพูดว่าต้องบอกว่าหลายคนก็มองในมุมมองที่คล้ายกับที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าคุณโจไบเดนเองก็อยากให้การเจรจานี้เกิดขึ้นในยุคของคุณโจไบเดนทีนี้อาจารย์มองว่า มันมีโอกาสที่จะสำเร็จก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่เรียบร้อยแล้วไหมคะอาจารย์คือสุดท้ายแล้วคุณโจไบเดนเขาจะสามารถทำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะเกิดการเจรจาอยู่ดิงได้จริงๆในยุคของเขาไหมคะ
เอ่อผมคิดว่าเป็นเป็นคำถามที่ ตอบยาก นะฮะ เอ่อเนื่องจากว่าเอ่อหนึ่ง ไบเดนนะครับเขาก็มองแล้วว่า เขาถึงแม้ว่าเขาจะ ไม่ประสบความสำเร็จในการ ทำให้มันบรรลุข้อตกลงหยุดยิง นะฮะหรือ มันจะเกิด สงครามลุกลามขยายตัวเนี่ย นะเขาไม่จำเป็นต้อง ต้องสนใจอะไร นะเพราะเขาไม่ใช่ แคนดิเดตนะครับผู้ที่จะชิงตำแหน่งคนต่อไปและอย่างที่ผมเรียนว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย คนก็จะไปโทษไบเดนนะไม่ได้โทษคามาลาแฮร์ริสหรือพรรคเดโมแครต นะก็อาจจะมีบางส่วนคิดอีกแบบก็เป็นได้ ถูกไหมฮะ กับ อีก ประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราจำได้นะครับถ้าเราจำได้เนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อสัก ผมเข้าใจว่าสี่เดือนนะสี่ถึงห้าเดือนเนี่ย นะครับ หรือ สามสี่ เดือนเนี่ยนะฮะ เนทันยาฮูเคยบอกว่า สงครามกับฮามาสเนี่ย จะลากยาวไปประมาณ เจ็ดเดือนจะลากยาวไปไปอีกเจ็ดเดือน คือคือต้องเข้าใจก่อนนะว่า ช่วงเริ่มแรกเนี่ยของของการสู้รบเนี่ย เนทันยาฮูอิสราเอลพยายามที่จะส่งสัญญาณว่า จะกำจัดฮามาสได้แล้วจะชนะได้แล้วอีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานแต่นั่นเป็นจิตวิทยา เท่านั้นเอง นะครับแต่ครั้งหลังสุดที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะใช้เวลาอีกเจ็ดเดือนประมาณโดยเจ็ดเดือน ซึ่งเจ็ดเดือนตามที่เขาพูดวันนั้นเนี่ย มันก็จะไปสิ้นสุดเอาช่วงเลือกตั้ง ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะฮะ นั่นหมายความว่าเนทันยาฮูเนี่ย นะครับ เขาต้องการที่จะ ยื้อนะฮะสงครามนี้ไป อย่างน้อยนะครับก็ จนถึงการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา และเขาก็ต้องการที่จะส่งสัญญาณว่าการสนับสนุนอิสราเอลหรือไม่สนับสนุนอิสราเอลในการสู้รบกับฮามาสจนถึงสิ้นปีเนี่ย มันมีผลต่อการเลือกตั้ง สหรัฐนะ มันมีผลต่อการเลือกตั้งสหรัฐนะ ใช่ไหมฮะ เพราะด้านหนึ่งอ่ะมีคนสนับสนุนอิสราเอลมีคน ต่อต้าน สหรัฐที่ไปสนับสนุนอิสราเอลแต่อีกด้านมันยังมีอิทธิพลของ กลุ่มล็อบบี้ยิสต์อยู่กลุ่ม ไอ แพค อยู่กลุ่มผลประโยชน์นะฮะ ที่พยายามล็อบบี้ผลประโยชน์ของอิสราเอลในสหรัฐอเมริกา ที่มีทรงอิทธิพลมากๆนะกลุ่มนี้ก็จะจะเป็นเป็น เอ่อ อะไรฮะเป็น กลุ่มที่มีผลนะต่อ การเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา นะดังนั้นแล้วเนี่ย ถามว่า ไบเดนนะครับเดโมแครตต้องการจะจบนะฮะ สงครามนี้ต้องการจะหาข้อตกลงหยุดยิงไหมโดยที่ ไม่ให้เกิด สงครามใหญ่ลุกลามบานปลายใช่ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้า มัน ไม่สำเร็จ แล้วเนทันยาฮู ยังคงยืนการดึงดันที่จะ ยกระดับสงครามเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็พร้อมที่จะหนุนอิสราเอล ในฐานะไบเดน นะฮะในฐานะที่เป็นไบเดนที่กำลังจะ หมดวาระลง ถูกไหมครับ เขาก็เขาก็อยากจะ สนับสนุนอิสราเอล นะครับแต่ ถ้าสมมุติว่า มันจะยื้อต่อไปจนถึง ปลายปีการที่เขาสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่เนี่ย นะฮะมันก็จะ ส่งผล นะฮะ ให้ กลุ่มล็อบบี้ยิสต์เนี่ยช่วยหนุนเขาช่วยหนุนพรรคเดโมแครตต่อ นะ หนุนพรรคเดโมแครตต่อ นะครับ แต่ก็อาจจะเสียฐานเสียงมวลชน ที่คัดค้านสงคราม คัดค้านการสนับสนุนของ สหรัฐต่อต่ออิสราเอล นะดังนั้นผมคิดว่า วันนี้เนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะให้มีการหยุดยิง นะแต่ถ้า ไม่สำเร็จ ก็ยังเดินหน้าหนุนอิสราเอล เต็มที่ นะหรือไม่ก็ ต้องจับตาในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง ว่าอเมริกาอาจจะ อาจจะ มีมาตรการอะไรที่ดูขึงขังจริงจังแล้วก็หนักแน่นมากกว่านี้เพื่อหวังผล หวัง เสียงคะแนนในช่วงนั้น นะแล้วช่วงนั้นเราจะเห็น บทบาทของคามาลาแฮร์ริสที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในประเด็นปัญหานี้ ถูกไหมครับ